พี่โน้ต ที่ยโสข้างไหนดีขายทำไมใครว่าอังสิล่ะ โอ้ยเขาสิว่ากูบ่ล่ะขายทำไมไปว่าสิไปว่าสิไปจงไว้เห็นอีหยัง ลูกเต้าเดาดากไงแม่ไปเขาสิไปอยู่บ้านนอกเขาบ่อยากอยู่ได้บ้านนอกขายเลยบิ๊กขายขาดทุนก็ขายวันนั้นมันขายได้เร็วๆ เจอน้องกูขายขาดทุนกู ตบมือกินไหว้ถ่ายกรุงเทพปุ่นศูนย์ คือจะสร้างแนวโน้ต ฉันไม่ได้แนะนำน้องฉันนะ แค่ความคิดพวกเราตรงกันเฉยๆ โฉนดว่าอยู่ด้วยพี่โน้ต ไปคัดโฉนด อยู่ที่ดินเดียวนี้ ไปคัดโฉนดอยู่ที่ที่ดินเดี๋ยวนี้อสังหาถามฉัน ฉันทำมาหมดแล้ว ถามน้องคำเดียวโฉนดเป็นชื่อเธอไหมถ้าเป็นชื่อเธอไปที่ดินเดี๋ยวนี้ อุ้ย เขาสิยิ่งกูบลาสู แต่ยานอยู่เด้